รับไว้รับไว้
เอามองกล้องเอาหนึ่งสองสามเย้
เอารับถือไว้ก่อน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 
แล้วไม่มาทางนี้
เอารับพานกลับไปไหว้พ่อแม่เจ้าบ่าวมั่งนะครับฝากตัวเป็นเขยเป็นสะใภ้นะครับโดยนี้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ส่งให้แล้วก็กราบอย่างเดิมนะครับเอากราบลงไป3 ครั้ง
หนึ่งสองสาม action
ถ่ายแจ่มนะถ่ายไม่แจ่มไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย
โอเค
กราบไป
แล้วหลานสะใภ้สวยด้วย แล้วหลานสะใภ้สวยอ่ะ
หันมาที่สวมทองให้เจ้าสาวก่อนก่อนที่จะห่อเงินให้แม่เจ้าสาวแบกนะครับเอาทองสวมให้เจ้าสาวก่อน
นี่
เอาเส้นไหน เส้นไหนอ๋อ
นี่ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนะ
<laughs> เจ้าสาวหันมาหาเจ้าบ่าวยกมือพนมวะหันเข้ามาใกล้ ก้มมาก้มมาพนมมือแล้วก็ก้มมา
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
ก้มมา
อันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้
<laughs> สวมสร้อยให้ก่อน
ก้มเนอะก้มให้เมีย
นั่นแหละ จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนถ่ายไว้
และ
ครับ โอเค ควันมาบังเลนเต็ม
หมดยัง เอาแบบนี้เอาสวมให้หมด
เจ้าบ่าวอย่างนี้ มันมีครั้งเดียวนะเว้ยในชีวิตอ่ะ
<laughs>
อ้าวครับดูกล้อง หนึ่งเอา
เป็นหลักฐานเนี่ย
ดูหน่อยดูหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม โอเคผ่าน
หมดยัง
มีโกง
โอเค ส่งให้ผู้ชายเอาส่งให้เจ้าบ่าว
เอา
ส่งให้เจ้าบ่าว
โอเค จับ
โหดูแล้วดูดิควันเข้าเลนกล้องเต็ม
เอามือ ถ่ายแจ่มนะถ่ายไม่แจ่มไม่ได้เรื่องเลย
หนึ่งสองสาม มีสโมกเลย
ทีนี้ก็
มาแล้ว
แม่เจ้าสาวจับ ผูกขากันผูกขากัน
อ้าวเตรียมเข้าไปใกล้ๆเอาบ่าแบกให้หนักๆ
ส่งให้แม่เจ้าสาว
<laughs> เอารับขึ้นบ่าแล้วก็แบกไปเก็บ เอาใส่บ่าใส่บ่า ทีนี้คู่บ่าวสาวก็ไปโน่นไปที่ผูกข้อมือนี่ปล่อยเลยปล่อยก่อนไปที่ผูกข้อมือเลย